โอเค สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงดราม่าทีม GG นะครับ ก็คือ Gaimin Gladiators นะครับ ก็ล่าสุดเพิ่งประกาศถอนตัวจาก TI ไปนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ ทีมที่ประกาศถอนตัวจาก TI เพราะว่าปกติเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ทัวร์นี้เนี่ยคือทัวร์ที่เงินรางวัลอดีตเคยเยอะที่สุดในโลก และใครๆก็อยากมาทุกปี ก็ทุกคนแข่งขันกันแทบเป็นแทบตายเพื่อที่จะได้มา TI นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ทีมเนี่ยประกาศถอนตัวจาก TI ก็เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวผมจะเรียบเรียงไทม์ไลน์ให้ และจะเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวไปดูกันครับ โอเค ก็ล่าสุดนะครับ TI สิบสี่ นะครับ ที่กำลังจะแข่งในวันที่ สี่ กันยายนนี้นะครับ ก็คือในอีก สอง อาทิตย์ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหา ก็อีกประมาณ สิบสองถึงสิบสาม วัน จะมีแข่ง TI สิบสี่ นะครับ เงินรางวัลตอนนี้ประมาณ เจ็ดสิบ ล้าน แล้วก็มันกำลังจะขึ้นขึ้นอีกเพราะว่าเพิ่งออก compendium มา ก็เงินรางวัลปีนี้ไม่ได้เยอะเท่าปีก่อนๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงเรียกว่าไม่มีตัว Battle Pass นะครับ ก็ดูรายชื่อ มันโหว่ไปทีมหนึ่งก็คือทีม GG นั่นเอง เพราะว่าเพิ่งมีประกาศออกมาจากตัว WoW นะครับ หรือว่าตัว Dota ทู TI Official นะครับ นี่เขาประกาศประมาณนี้ว่าเมื่อวันอาทิตย์ทางสังกัด Gaimin Gladiators นะครับ ประกาศว่าจะถอนตัวจากการแข่งขัน TI นะครับ ซึ่งอันนี้สังเกตดีๆนะครับ ใช้คำว่า Gaimin Gladiator Organization หรือว่าสังกัดนะครับ ประกาศถอนตัว อ่ะ โอเค แล้วก็หลังจากนั้นได้คุยกับ player ที่โดนที่โดนเชิญไปแข่งเนี่ยโดยตรง เพราะว่าทีมไกมินเนี่ยได้รับเชิญไปแข่ง TI ปีนี้ เพราะว่าผลงานดีทั้งปีนะครับ เขาเชิญปีนี้เชิญไป แปด ทีมนะครับ ก็เอาง่ายเลยคือคุยกับสังกัดแล้วก็คุยกับ player แบ่งเป็นสองฝั่งนะ สังกัดบอกว่าถอนตัว แต่ว่าคุยกับ player แล้วเนี่ย อ่ะ player บอกว่าเอ่อตกลงกับสังกัดไม่ได้นะครับ ว่าจะเอายังไงก็เลยมาแข่งไม่ได้ ตอนนี้ก็เลยจะหาทีมมาแทน อันเนี้ยคือคนอ่านแล้วเนี่ยรู้เลยว่า อ่ะ สังกัดกับ player มีปัญหากันแน่นอนนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ต้องไปดูตั้งแต่แรกว่าเกิดอะไรขึ้น สิ่งแรกที่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อประมาณ สิบ วันที่แล้วเนี่ย โค้ชของทางทีม GG นะครับ ซี วาย ได้ประกาศว่า อ่ะ ออกจากสังกัดแล้วเรียบร้อย ซึ่งโค้ชคนนี้เนี่ย อยู่มานานมากแล้วตั้งแต่ยุคที่เอ่อ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม อยู่ในช่วงฟอร์มทีมที่แบบโหดๆชนะ สาม Major คือที่ หนึ่ง ที่ สอง เกือบทุกทัวร์เรียกว่าเป็นทีมที่โหดสุดในณปีนั้นๆ อยู่ด้วยกันมาตลอด แต่ว่าอยู่ดีๆ มาถอนตัวก่อน TI จะเริ่มเนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่ไม่ปกตินะครับ ผิดปกติเป็นมากๆ ก็คือโค้ช โค้ชออกแต่ว่าไม่ได้ประกาศแบบ Official นะ ไม่ได้ประกาศแบบ Official คือคนเขาพูดต่อๆกันมา แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีทัวร์ ทัวร์ Fissure Universe นี้นะครับ ที่ตอนนี้กำลังแข่งขันกันเลย แข่งเสร็จวันที่แข่งเสร็จวันที่ ยี่สิบสี่ ก็คือวันนี้นะครับ ก็แข่งกันไปแข่งกันมาทีม GG เนี่ยได้รองโลนะครับ ในรอบกลุ่มแล้วก็ตกรอบสกอร์เอ่อ สองหก นะครับ ซึ่งไอทัวร์นี้เนี่ยโค้ช ซี วาย ไม่ได้มาโค้ชให้นะครับ ซึ่งคนก็รู้แล้วว่าเออที่เป็นข่าวลือว่าไอประกาศถอนตัวเนี่ยน่าจะจริง ก็ผลงานค่อนข้างแย่ เพราะว่าชนะแค่ทีมเดียวนะครับ ทีม GG ชนะอาวูลัสซึ่งเป็นที่โหล่ของกลุ่ม ส่วนทีมอื่นเนี่ยแพ้เละเลยแล้วก็ตกรอบ ซึ่งถ้าถามว่าปกติไหมไม่ค่อยปกติ เพราะว่าส่วนใหญ่ทีมเนี้ยรอบกลุ่มไม่ค่อยตกรอบ ผลงานจะดูดูดี ปีนี้ถึงจะไม่ได้ดีเวอร์นะ แต่ปีนี้ผลงานดูดี เข้าใจว่าในกลุ่มมีทีมสปิริตทีมฟอลคอนทีมที่ได้ไป TI เหมือนกันเนี่ย ซึ่งเก่งเหมือนกัน แต่ละทีมเก่งหมด แต่ว่าทัวร์นี้ผลการดู drop อย่างเห็นได้ชัดนะครับ โดยเฉพาะเกมล่าสุดนะครับ เกมล่าสุดนี่คือเละมาก สิบสาม นาที โดนตบ แล้วแพ้แล้วกดยอมแล้วกดออกไปเลย สิบสาม นาที ซึ่งถือว่าเป็นภาพที่หาดูได้ยากมากนะครับ นี่เอาคลิปมาให้ดู
As
Oh my god.
นี่ สิบสอง นาทีนิด
Malgus is dead.
Amar just
ๆ นี่แล้ว ก็มี teamfight นะครับคือ
wreaking havoc in the enemy jungle. No one is safe. Look at Watson.
สกอร์หนึ่งต่อสิบสี่
Watson!
Mid lane hit by
How are you
ฮีโร่เขา
the Burrow
here?
เล่นฮีโร่ต้นเกมมากๆ
Strike.
นะโอเกอร์ฮัสกา
Lin in the sandstorm. Put him in the box, but he will get hit by the fear.
นะครับ
The resistance is helping him out.
ซูส เน้นเลนแต่ว่าแพ้เลน
Watson getting close. Lin jumping in with the life break, but the Battle Strike kills two.
โดน move gank กันหมด เนี่ยสิบสอง นาที ครึ่ง
Skeeter contributing the damage.
สู้ไม่ได้เลยครับ
And the zoo has arrived. And you've got a front row ticket, Mister Ace.
แล้วโดนนำไปแล้ว หนึ่งศูนย์
Step right up.
คนก็คิดว่าเออโห สภาพทีมแย่มากเลยว่ะ
First you, and then the tower will be taken down. <laughs> Okay, Crit just cannot get his courier.
แต่ว่าไม่มีใครคิดนะครับ ว่าจะ ยอมกด GG แล้ว แพ้ไปเลยแต่ว่าเนี่ยครับ
That's the second time he's been killed.
ก็ เหมือน player แบบไม่
I've watched a lot of gaming this feels like one of the biggest uh, outdrafts, outplays, what out something.
อยากเล่นแล้วอะ เนี่ย นี่ GG กดยอมไปเลย
G G. There you go.
Yeah.
I was gonna say like this is gonna be the fastest game of the of the tournament.
ออกไปเลย เอ้า
That was brutal.
อีกทีมงงเลยครับ อีกทีมบอก
Oh.
The draft has no comeback mechanic when you're like this.
เฮ้ยรอ นึง อีกสองนาทีดิว่าได้
You get Huskar mid, wait two minutes for M M R.
เอ็ม อาร์ ถ้าจบก่อนสิบ ห้านาทีไม่ได้ เอ็ม อาร์ นะ เว้ย
Oh, come on, Mallory.
Oh my
<laughs>
โอ้โห
god.
คือ โดนเกรียนอะ
No, the
อะ
No!
match still counts.
They're already
Don't worry.
เรียกว่าเละมากครับ
dead!
สภาพทีม ก็หลังจากเกมนั้นผ่านไปได้หนึ่งวันนะครับ ก็มีตัวประกาศนี้ออกมาที่เพิ่งพูดถึงไปก็คือ อ่ะ ทางทีมเนี่ย ประกาศไม่เอาแล้ว ถอนตัวนะครับ ทีมแรกที่ถอนตัวจาก TI เลย ทีมแรก เรามาเรามาลุ้นกันครับว่าเพราะอะไรแท้ manager เก่านะครับ ออกมาพูดก่อนเลยครับว่าทีมเนี่ยมีปัญหานะครับ เพราะว่าใช้คำว่า nepotism ก็คือแบบเหมือนเลือกที่รักมักที่ชังนะครับ เพราะว่า manager คนนี้เคยโดนเตะออกทีม เพราะว่าเพื่อน ของไอเจ้าของทีมเนี่ยเขาไม่มีงานทำแล้วคนนี้เขาโดนเตะปลิวออกทีมไปนะครับ ทั้งทั้งที่ player ในทีมไม่มีปัญหาอะไรกันเลย ทั้งไอโค้ชเนี่ยกับ player ในทีมเนี่ยเพราะว่าโค้ชกับ player ในทีมเนี่ยสนิทกันกับหลายคนเลยนะครับ ทั้งโทฟูทั้งเอสนะครับแล้วก็ควีนคือเขาสนิทกันมาก ไม่คิดว่าโค้ชเนี่ยจะออกมาด้วยตัวเอง เขารู้อยู่แล้วว่าอ่ะทีมทีมกับทีมกับโค้ชไม่ได้มีปัญหา น่าจะเป็นสังกัดกับโค้ชที่มีปัญหานะครับ พอโค้ช ซี วาย โดนเตะ อ่า manager คนเก่าเนี่ยเขาก็เหมือนแบบ feel แบบออกมาแฉอ่ะ ออกมาแฉบอกว่าไอทีม GG เนี่ย แม่งไม่สนใจอะไรเลยนอกจากเงินนะครับ ไม่มีเศษเสี้ยว ความเป็นคนเลย สนใจแต่เรื่องกำไรนะครับ อืม ก็รู้ๆกันอยู่เรื่องเงิน ก็อ่ะโดนไปหนึ่งชุดนะครับ ก็ feel แบบออกมาแฉ นิดๆหน่อยๆยังไม่จบนะครับ พอโดนแฉไปนิดๆหน่อยๆ แล้วคนใน Reddit เริ่มคุยกันเยอะนะครับ อ่ะสังกัดออกมาประกาศแล้วอ่าสังกัดนะครับ ออกมาประกาศแล้วพูดว่า ก็หลังจากที่ปรึกษากับ player ในทีมมานานมากแล้วก็ได้ตัดสินใจ ถอนตัวออกจาก TI นะครับ ปีนี้ แล้วก็พูดว่าเนี่ยพยายามคุยกับ player ในทีมแล้วนะครับ player ในทีมบอกว่าไม่อยากแข่งภายใต้สังกัดของ GG นะครับ แล้วปีนี้เนี่ยเอ่อก็บอกว่าหา player ที่จะส่งไปแข่ง TI แทนไม่ได้ การถอนตัวเลยเป็นทางเลือกเดียวที่เราทำได้นะครับฟังฟังดีๆนะ ฟังดีๆตรงนี้นะ บอกว่าเขาบอกว่า player เนี่ยไม่อยากแข่งภายใต้ชื่อทีม GG นะครับ ฟังฟังดีให้ดีๆนะ ซึ่งการตัดสินใจนี้ก็มีเรื่องของกฎหมายมาเกี่ยวข้องทำให้เราพูดเต็มๆไม่ได้blah blah blah อันนี้เรื่องปกตินะครับ พูดพูดเต็มๆไม่ได้อยู่แล้ว ตอนมีดราม่าอ่ะแล้วก็ขอบคุณมากสำหรับการ support คนออกมาด่าเต็มเลย บอกว่าไอ้เหี้ยมึงคิดว่ากูติดตามสังกัดมึงจริงเหรอวะกูติดตาม player ในทีมไอ้เหี้ยแล้วก็บอกว่าเนี่ยไอ้เหี้ยสังกัดนี้แม่งน่าจะเอาสัญญาขยะขยะมาเอ่อมายื่นให้ player แล้วก็เอา TI มาเป็นแบบข้อต่อรองนะครับโอ้โดนใส่ยับบอกเลยสังกัด อ่ะแล้วพอสังกัดประกาศเสร็จไม่นานนะครับ player มาเองครับ player นะครับ mid lane ของทีม GG ออกมาประกาศเองเลยว่าอ่ะหลังจากเห็นสังกัดออกมาพูดอะไรหน่อยแล้ว เดี๋ยวกูจะออกมาพูดมั่งแล้วกันจะได้เคลียร์กันนะครับ เขาพูดว่าตอนนี้มีปัญหาบางอย่างอยู่ระหว่างเขากับทีมกับสังกัด GG สังกัดไกมินเนี่ย ซึ่งไม่สามารถพูดได้ตอนนี้นะครับ เพราะว่ามีเรื่องของกฎหมายมาเกี่ยวข้อง แต่ว่าการตัดสินใจ การตัดสินใจถอนตัวจาก TI เนี่ย มันมาจากสังกัด GG เลยนะครับ ไม่ได้มาจากตัว player อันนี้คือเขาพูดเขาพูดนะ อันนี้ player พูดเองนะ เราสื่อสารกันแล้ว พูดแล้วว่าเราพร้อม เราพร้อมนะครับ เราตั้งใจและเราทำได้ที่จะแข่งภายใต้สังกัดไกมิน Gladiators นะครับ ก็คือเขาพร้อมที่เป็นตัวแทนของทีมอะซึ่งมันไม่เหมือนกับที่สังกัดพูดก่อนหน้านี้ว่าไอ้เหี้ย player ไม่อยากแข่งภายใต้ชื่อ GG อันนี้ player พูดเองว่าไอ้เหี้ยพวกกูแข่งได้ในชื่อ GG อ่ะเอ้าเหี้ยยังไงเนี่ย แล้วก็บอกบรรทัดสุดท้ายว่าเอ้า GG ไม่เรียกว่าอะไรไม่อนุญาตให้เราทำอย่างนั้นนะครับ แสดงว่ามีฝั่งหนึ่งโกหกแน่นอน หรือว่าพูดความจริงไม่ครบในเรื่องในเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้เขาเพิ่งโพสต์ได้ไม่นานหลังจากที่สังกัดออกมาประกาศ อ่าแล้วก็อันนี้อันสุดท้ายนะครับ อันนี้คือยังไม่มียังไม่มีอะไรมาต่อนะ ตอนนี้คือมีเท่านี้ แล้วก็เจ้าของ GG ก็มาพูดว่า อ่าเหมือนเดิมก็บอกว่าอ่าทีมเราไม่แข่งปีนี้นะครับ เพราะว่า player กับสังกัดมีปัญหากันทำให้มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไปข้างหน้าด้วยกัน เดี๋ยวมีเรื่องกฎหมายมาเราเลยยังพูดอะไรมากไม่ได้อ่าตาม step จบเท่านี้ โอเค หลังจากนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย คิดว่าเพราะอะไรแล้วก็ทำไม แล้วคนที่จะมาแข่งแทนนะครับ เดี๋ยวเอาเรื่องคนที่มาแข่งแทนก่อน ตอนนี้เนี่ย contender หรือว่าคนที่จะมาแทนระดับหนึ่งที่คนพูดถึงตอนนี้นะครับ ก็คือทีม OG นะครับ เพราะว่าทีม OG เนี่ยเป็นอันดับที่ สาม ของโซน WEU หรือว่า Western Europe ซึ่งนับได้ว่าเป็นโซนที่น่าจะใหญ่ที่สุดแล้ว หรือว่าเก่งที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็เป็นสังกัดที่ทีม GG เนี่ยอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นมีเหตุผลทุกประการที่จะเอา OG ไปแทน แล้วก็ช่วงนี้ OG ก็กำลังแข่งอยู่ในทัวร์ tier สองนะครับ ซึ่ง player เนี่ย ก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะมีใครบ้าง แต่ว่าตอนนี้ต้องหาทีมแทนเร็วๆ ซึ่งทีม OG เนี่ยก็ไม่น่ามีปัญหาในการไปเยอรมันอยู่แล้ว เป็น player ยุโรปกันซะเยอะนะครับ ซึ่ง line-up ที่กำลังแข่งตอนนี้ก็มีแชทซอมสตอมเมอร์มิกซะเดสแล้วก็ลีลิสนะครับ ซึ่งโนเทลก็ได้เล่นอยู่เกม สอง เกมเพราะว่าลีลิสเนี่ยป่วย แต่ว่าเอาจริงแล้ว player carry ของ OG เนี่ยก็ยังมีอ่ายี่สิบสาม อยู่ที่เพิ่งออกจาก Talon นะครับ แล้วได้เอ่อได้กลับไปยังทีม OG แต่ยังไม่รู้ว่าคุยเรื่องสัญญากันยังไง ก็ถ้า OG ได้ไปเขาน่าต้องประกาศ roster ที่จะเอาไปแข่งนะครับ เพราะว่าได้ได้ที่ สาม ของโซนยุโรปมา ก็ถ้าเกิดไม่ใช่ OG ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นทีมไหน ถ้าดูจากแต้ม อี พี ที หรือว่าแต้มที่เขาใช้ล่าสุดนะครับของ อี เอส แอล เนี่ย ก็เนี่ยนะครับ ก็มีหลาย ๆ ทีมอยู่ ซึ่งทีมที่อยู่บนสุดก็คือ a v u l u s นะครับ ทีมที่อยู่บนสุดก็คือ a v u l u s ที่ตอนคัดไม่ได้ไปนะครับ เลยมีโอกาสน้อยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ อี เอส แอล ไม่ได้เรียกว่า co กับตัว TI โดยตรงแล้วนะครับ แล้วก็โอเค เดี๋ยวมาคุยกัน เอาตรงนั้นเนี่ย ส่วนตัวนะ ที่ผมคิดเนี่ย ก็คือมี สอง อย่าง ก็คือ หนึ่ง player ทั้งหมดเนี่ย คือเหมือนไม่อยากอยู่กับสังกัด GG แล้ว แล้วก็เลยแบบเหมือนอาจจะหาสปอนใหม่นะครับ เพราะว่าอาจจะมีปัญหาภายในทีมเรื่องเงินหรือว่าการสนับสนุนหรือว่าเรื่องสัญญาอะไรบางอย่าง ไอ้ player ทั้งชุดเนี่ยก็เลยอยากย้ายทีมนะครับ ก็เลยบอกว่าเออเราจะไปแข่ง TI ภายใต้ชื่อทีมใหม่นะ แบบอาจจะไปคุยสัญญานู่นนี่นั่นแล้ว อันนี้คืออย่างที่หนึ่งนะครับ แล้วคือสังกัด GG เนี่ยไม่ยอม อันนี้คืออย่างแรก อย่างที่สองที่เป็นไปได้มากที่สุดเลยก็คือเนี่ย สังกัดเนี่ย สังกัดเนี่ยแม่งซัด player เพราะว่าอ่ะเตะโค้ชไปนะครับ แล้ว player เนี่ยไม่ค่อยพอใจ แล้วก็อ่ะลงทัวร์ไอ้ไอ้ Fissure Universe ล่าสุด แล้วก็ไม่พอใจอ่ะ แบบไอ้เหี้ยมึงเตะโค้ชเราไปทำไมวะ ให้เป็นโค้ชเราเล่นลำบากเว้ย เพราะว่าช่วงนี้ทีม GG ก็ฟอร์มแบบไม่ได้ดีเวอร์นะ ตั้งแต่เปลี่ยน carry ไปเอาตัววัตสันเข้ามา ซึ่งถ้าถามว่ามันผิดที่วัตสันไหมวัตสันเล่นโอเค แต่ว่านั่นแหละทีมที่ได้ที่สองที่หนึ่งมาตลอดทั้งปี แล้วเปลี่ยน player หนึ่งคน แล้วผลงานร่วงเนี่ยแน่นอนว่า player คนนั้นโดน blame อยู่แล้วนะครับ เขาไม่บอกหรอกว่าฟอร์มคนอื่นไม่ได้ดีเหมือนเดิม hero pool ไม่ดีเหมือนเดิมหรืออะไรยังไงก็ตาม ซึ่งทีมทีมเนี้ยที่ยังมีเซเลรี่กับเดชิโออยู่เนี่ย คือเป็นทีมที่ฟอร์มดีที่สุดแล้วตั้งแต่ก่อตั้งมา แล้วพอทีมค่อยขาดหายไปทีละคนเนี่ย ก็เดชิโอออกทีม โค้ชออกทีมเหลือสี่คนนะครับ แล้วก็เซรี่ก็เปลี่ยนอีก ก็ทีมมันก็ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วอ่ะ ผมว่าสภาพ player ในทีมก็ค่อนข้างหนักอยู่ เพราะว่าหลังจากที่ GG เตะ carry เก่าออกไปเนี่ย ไอตัวควินก็ก็พูดอยู่นะ เอาตรงเอาเอาตรงเขาก็พูดอยู่ว่า feel แบบไอ้เหี้ยยอมรับอะว่าไอ้เหี้ยเราเตะผิดคนว่ะ พอเตะแล้วฟอร์มเรารูดเลยอะมันมันมันเครียดไหมเอาเอาเอาตรงมันเครียดนะ ถ้าแบบคิดสภาพคุณแบบเต็งหนึ่งเต็งสองทั้งปีอะแล้วอยู่ดีคุณก็ฟอร์มหายไปเลยหลังจากที่เตะเพื่อนคุณไปคนหนึ่งอะเป็นใครใครก็รู้สึกแย่เว้ย แต่ว่ามันแค่พูดออกมาไม่ได้ แต่ว่าตัวควินเนี่ยเขาออกมาพูดเองเลยว่า เออเราเฮียพวกเราทำผิดพลาดไปแล้วว่า ไม่รู้ว่ามันเป็นการตัดสินใจของใคร แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพวกเราก็มาลุ้นเอาแล้วกัน ก็ใครที่มี theory หรือว่าอาจจะแบบพอเดาๆเอาว่าเกิดอะไรขึ้นในทีม ก็สามารถคอมเมนต์คอมเมนต์พิมพ์คุยกันได้นะครับ ผมก็ไม่ได้รู้ชัวร์ๆว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะถ้ารู้ก็คงบอกไปแล้วนะ แต่ว่านั่นแหละ นี่ก็คือเรื่องราวและเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ เท่าที่เกิดขึ้นตอนนี้ ในอนาคตอีกไม่กี่วันไม่รู้อาจจะมีดราม่าดราม่าดราม่ามาต่อก็ได้ แต่ว่าอันนี้ทำไว้ก่อนจะได้เข้าใจว่าอ่ะทำไมถึงถอนตัวจาก TI เป็นทีมแรกที่ทำเลยนะครับ มีปัญหาอะไรกันมาก่อนไหมทำไมถึงมาอยู่จุดนี้ได้ วันนี้ก็มาเล่าให้ฟัง Mikasa News แล้วเดี๋ยววันหลังเราเจอกันครับ ถ้ามีคำถามอะไรพิมพ์ถามไว้หรือว่าคิดอะไรทีมดีไหม ตัดสินใจไม่ดีหรือว่าสังกัดเลวหรืออะไรก็อ่ะแล้วแต่พิมพ์คอมเมนต์คุยกันได้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย